สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ไก่ผัดเม็ดมะม่วง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือผักต่างๆในการทำไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผักต่างๆก็จะมีพริกสามสี หอมหัวใหญ่หั่น ต้นหอมหั่น กระเทียมสับ เนื้อส่วนสะโพกหั่นชิ้น เครื่องปรุงต่างๆ ก็ประกอบไปด้วย แป้งทอดกรอบ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ น้ำพริกเผา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะนำไก่ลงใส่ในชามนะครับ แล้วนำแป้งทอดกรอบใส่ลงไป แล้วทำการคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ นำเนื้อไก่ผสมคลุกเคล้าเข้ากับแป้งทอดกรอบก่อนนะครับ แล้วเราจะนำทั้งหมด ลงไปทำการทอดนะครับ นำกระทะตั้งเตานะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเริ่มร้อน เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไก่นะครับ ที่เราคลุกกับแป้งลงไปทอดนะครับ แล้วก็ทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ใส่ลงไปทอดรวมกับเนื้อไก่นะครับ แล้วก็ทำการทอดไปเรื่อยๆ ให้ไก่และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรา สีเหลืองสวยน่าทานนะครับ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามได้นะครับ เราก็จะทำการกลับพริกไก่และเม็ดมะม่วงไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ ทั้งสองอย่างเราเหลืองน่ารับประทานนะครับ แล้วเราค่อยจะนำตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ก่อนนำไปผัดต่อนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เมื่อเราทอดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เนื้อไก่และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราก็เริ่มสวย เหลืองน่ารับประทานแล้ว ก็จะได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะตักทั้งสองอย่างขึ้นพักใส่จานสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาที่เราตักขึ้นพักใส่จานเอาไว้ก่อนนะครับ สีสันน่ารับประทานครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปลงมือผัดกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตาแล้วใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกระเทียมสับนะครับใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดเจียวไปให้กระเทียมเราเหลืองหอมนะครับ ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆเจียวไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อกระเทียมเรา เริ่มเหลืองหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ พริกเผานะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการผัดรวน คลุกเคล้าทั้งหมด ให้น้ำพริกเผาและกระเทียมเข้ากันนะครับ เมื่อเราผัด คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ พริกสามสี และหอมหัวใหญ่ที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ลองทำตามได้นะครับ รับรองว่าเป็นเมนูที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่านะครับใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปได้นะครับ แต่ของเราใส่น้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราผัดคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการปรุงรสนะครับ ใส่ ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมื่อเราผัดคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไก่และเม็ดมะม่วงที่เราทอดเตรียมเอาไว้นะครับ ใส่ลงไป นำเม็ดมะม่วงและไก่ที่เราทอดไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะนำต้นหอมที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการปิดไฟนะครับ แล้วผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปตัก ลงจานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ทานร้อนๆกับข้าวสวยอร่อยมากๆครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ติดตามว่าเมนูหน้า เราจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ